ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องชิสาบาร์บี้นะคะแล้วคุณก็อยู่ในช่วงเทพธิดาบาร์บี้นะคะ วันนี้นะคะบี้ก็จะมาดูดวง ดูดวงความรักนะคะของชาวธาตุลมนะคะ ชาวธาตุลมประกอบไปด้วยราศีอะไรบ้างนะคะ ชาวธาตุลมมีราศีมิถุนตุลกุมนะคะ มิถุนตุลกุมสำหรับเพื่อนๆถ้าใครอยากจะรู้ว่าตัวเองอยู่ในราศี มิถุนตุลกุมหรือเปล่านะคะ อยากจะดูวันที่ก็สามารถที่จะดูได้ด้านล่างนะคะบี้ทิ้งไว้ในช่อง description นะคะ ก็การอ่านเป็นการอ่านแบบ general reading อย่างเช่นเคยคือการอ่านทั่วไปนะคะอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างเรื่องราวสลับกันบ้างนะคะ ก็อย่าเพิ่งไปตัดสินใจว่าเป็นดวงของตัวเองนะคะสำหรับใครที่อยากเช็คดวงส่วนตัวนะคะ มีคำถามอยากจะถามนะ แล้วก็อยากปรึกษาหรืออยากให้บี้เปิดแบบ YouTube นะคะ ก็สามารถที่จะแอดไลน์ด้านล่างได้นะคะบี้ทิ้งไว้ในช่อง description นะคะ ถ้าเรามีบุญสัมพันธ์ร่วมกันนะคะ เราก็จะได้คุยกันอย่างแน่นอนนะคะสำหรับใครที่อยากดูรีวิวนะคะ ในการดูดวงส่วนตัวของบี้หรือไงก็แล้วแต่ก็สามารถที่จะดูได้ที่ชุมชนนะคะในYouTube นะคะ แล้วก็หรือจะเข้าไปดูที่ Fanpage นะคะ IG ได้นะคะ โอเค ชาวธาตุลมค่ะ บี้อาจจะไม่ช้านะสำหรับชาวธาตุลมนะ ช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนตุลาเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะธาตุลม ครึ่งเดือนแรกตุลาเป็นอย่างไรบ้างคะความรักของคุณ อันนี้เป็นทุกสถานะดูได้ทุกสถานะเลยนะคะ แล้วแต่สถานการณ์สำหรับใครที่อยากแยกสถานะหรือยังไงก็ไปดูในราศีได้นะคะ ชาวธาตุลมค่ะ สถานการณ์ความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้างคะในช่วงครึ่งเดือนแรกของตุลาคม ขอพลังงานไพ่หน่อยค่ะ มาค่ะ ไพ่ใบแรกค่ะ Knight of Swords ค่ะ Strength ค่ะ Four of Pentacles Ace of Wands ค่ะ Seven of Wands อันนี้ 10 ใบนะคะสำหรับพื้นดวง The Tower The Emperor Justice Seven of Swords นะคะ จบด้วยไพ่ Three of Swords ชัดเจนมากๆ มาดูไพ่ขยายหน่อยค่ะ ขยาย 10 ใบพื้นดวงหน่อยค่ะ ให้กับชาวธาตุลมเรื่องราวสลับกันได้นะคะ ขยายมาสิ สถานการณ์ความรักของชาวธาตุลมเป็นอย่างไร ไพ่ใบแรก Wheel of Fortune ค่ะ ไพ่ Knight of Swords ค่ะ Two of Wands ค่ะ ไพ่ Six of Cups High Priestess ไพ่ Judgment ว้าว ไพ่ Death Four of Pentacles ไพ่ Queen of Wands นะคะ จบด้วยไพ่ Queen of Pentacles ในสถานการณ์ความรักนะคะ สำหรับบี้มองว่าชาวธาตุลมขอคาถาวิเศษหน่อยนะคะ มาค่ะชาวธาตุลมค่ะมันมีเหตุการณ์ที่แบบ ชาวโสดนะคะสำหรับคนโสดบี้มองว่าคุณอาจจะเพิ่งจบไปนะคะมันเป็นไพ่ The Tower แล้วก็ Judgment ถ้าคุณยังไม่โสดนะคะถ้าคุณยังไม่โสดบี้มองว่ามันเป็นปัญหาหนักมากจริงๆนะมันเป็นช่วงเวลาที่คุณต้อง ถ้ายังไม่โสดต้องประคับประคองความรักความสัมพันธ์ดีๆเพราะมันจะมีเรื่องราวเกิดขึ้นที่มันแบบฟ้าผ่า เลยนะคะสิ่งนี้สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือบาปบุญนะคะคือบาปบุญหมายถึงว่ามันเป็นกรรมอ่ะมันเป็นสิ่งที่คุณต้องเจอคุณอย่าไปแบบคิดซีเรียสนะคะเพราะว่ามันแรงมากอยู่นะคะขึ้นไพ่ Wheel of Fortune บวกกับไพ่ Knight of Swords มันเป็นปัญหาที่ทำให้คุณต้องปวดหัวนอนไม่หลับคิดมากอะไรต่างๆนะคะที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันเป็นเหตุการณ์ที่คุณไม่สามารถที่จะหลีกหนีได้นะคะมันเป็นสิ่งที่คุณต้องรับรู้อยู่แล้วนะคะในสิ่งที่คุณอาจจะระแคะระคายหรืออะไรก็แล้วแต่อยากรู้มาโดยตลอดนะคะมันเป็นสิ่งที่ หรือว่าคุณอาจจะไม่ได้ระแคะระคายเลยก็ได้แต่ว่าคุณก็ต้องรู้นะคะมันเป็นสิ่งที่แบบมันหลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะโชคชะตาได้กำหนดมาแล้วแต่สิ่งนี้เป็นข่าวร้ายหรือข่าวดีพี่มองว่าอาจจะเป็นข่าวร้ายเพราะว่า มันทำให้คุณนอนไม่หลับแล้วก็คิดมากนะคะต่างๆนานานะ แล้วก็มันพอนึกถึงเหตุการณ์นี้ที่ไรก็อาจจะรู้สึกว่าแบบฝันผวาอะไรต่างๆนะคะมันเครียดอะนะคะ แล้วมันคือเหตุการณ์อะไรสำหรับคนโสดพี่มองว่าจบและจบความสัมพันธ์โดยกระทันหันหรือไปรู้อะไรที่มันไม่ดีนะคะเป็นเรื่องของรักสามเศร้าเนี่ยแหละ สำหรับคนมีคู่ก็อาจจะ จับได้ว่าเขามีคนอื่นเข้ามาหรือว่ามันเหมือนแบบว่าคนคนนี้พยายามที่จะเข้ามาแทรกกลางระหว่างความสัมพันธ์ของคุณและเขาและคนรักของคุณนะคะ เป็นคนในความลับของเขาเนี่ยแหละนะคะหรือว่าอาจจะเป็นคนที่คุณไว้ใจก็ได้คุณรู้สึกผิดหวังอะ ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะคะ ถ้าเป็นคนโสดพี่บอกว่าคุณก็ยังเจ็บปวดอยู่แผลมันก็อาจจะยังสดอยู่แล้วคุณก็อาจจะยังแบบ ไม่สามารถที่จะ move on จากคนเก่าได้ยังคงรู้สึกเจ็บปวดอยู่ในความสัมพันธ์ครั้งนั้นอยู่นะคะบางทีก็อาจจะแอบเข้าไปส่องอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็จริงๆก็แบบขยัดกับความรักไปสักพักนึงพี่มองว่าถ้าคนโสดนะก็ยังคงแบบ ยังไม่พร้อมที่จะมีใครนะคะสำหรับคนที่มีความรัก หรือว่าไม่ชัดเจนก็นั่นแหละตามที่บอกว่ามันจะมีเหตุการณ์บางอย่างนะคะคือพี่รู้สึกว่ามันเป็นความลับแหละแล้วมีโอกาสสูงมากที่แบบว่าเขาจะซ่อนใครสักคนหนึ่งไว้โดยที่คุณไม่รู้แล้ววันนี้คุณอาจจะได้รู้ก็ได้นะคะ คนคนนั้นอาจจะเป็นคนเก่าๆหรือว่าเป็นคนที่มาก่อน ก็ได้นะคะ ในสิ่งที่บี้รู้สึก บี้มองว่าที่ผ่านมาเขาอาจจะมีแบบพิรุธบางอย่างอะทำให้คุณรู้สึกว่าแบบเขาดูเข้าถึงยากมากขึ้น นะคะแล้วก็มันเป็นสิ่งที่อาจจะไม่ได้ถึงขั้นแบบมือที่สามที่บี้บอกเพราะว่าการอ่านมันเป็นการอ่านแบบ general reading แต่ว่าบี้มองว่า มันเป็นสิ่งที่โกหกอ่ะมันทำให้คุณไม่สบายใจอ่ะอาจจะเป็นแค่แบบไม่ได้มีเป็นตัวเป็นตนแต่ว่าอาจจะแบบแอบคุยกันอะไรประมาณนี้แอบติดต่อคนเก่าหรือเปล่า ถ้าไม่ใช่คนเก่าก็จะเป็นคนที่รู้จักมาก่อนแล้วอาจจะแบบเคยคุยมาก่อนคุณอะไรประมาณนั้นน่ะนะคะยังคงติดต่อกันอยู่แล้วก็ไม่ได้บอกคุณก็เลยอาจจะรู้สึกว่าแบบ มันก็ผิดหวังอะนะมันก็ผิดหวังในการกระทำที่เขาทำอยู่ Justice เข้ามา ดูไพ่ขยายกันเลยนะคะ บี้ว่ามันจะเกิดแล้วแหละ ถ้าเรื่องนี้มันยังไม่เกิดมันอาจจะเกิดขึ้นไปแล้วหรือว่ามันจะเป็นช่วงๆเนี้ยแหละค่ะทุกคนในไพ่ของบี้ก็จะเป็นประมาณนี้ ประมาณช่วงเนี้ยหรือว่าถ้ามันยังไม่เกิดก็อาจจะเกิดขึ้นได้นะคะถ้าหากว่าใครแบบยังไม่เกิดแล้วคือมาฟังแบบนี้แล้วมันจิตตกใช่ป่ะแบบบี้อ่านไพ่ negative หรือเปล่าแบบทำให้รู้สึกแบบเฮ้ยมันจิตตกหรือเปล่าถ้ามันยังไม่เกิดขึ้นก็แค่แบบ ฟังหูไว้หูอ่ะก็แค่แบบ ไม่ต้องเก็บไปใส่ใจอะไรขนาดนั้นนะ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวตนของเขาหน่อยค่ะตัวตนของคุณก่อนละกันชาวธาตุลม ตัวตนของคุณเป็นอย่างไร ช่วงนี้นะคะช่วงนี้ Death อยู่ตรงกลางค่ะไพ่ Death Wheel of Fortune ค่ะไพ่ Four of Wands Four of Swords The World นะคะแล้วก็ไพ่ Ace of Swords คุณรู้สึกว่ามันเป็นแล้วแต่อารมณ์ของคุณนะบางครั้งคุณก็ เป็นคนแบบ emotional มากอะเป็น Queen of Cups รู้สึกแบบบางอารมณ์คุณก็เป็นคนที่ ใช้อารมณ์เหนือเหตุผลถ้าเวลาที่ชาวธาตุลมคุณใช้อารมณ์เหนือเหตุผลเนี่ยคุณจะสวิงมากเลยแล้วคุณก็จะมีความแบบดราม่ามีความแบบ คิดมากอะไรต่างๆนานานะคะอาจจะคิดแบบ self-worth แบบประมาณว่าฉันไม่มีคุณค่าหรอ ทำไมทำกับฉันแบบนี้ทำไมถึงไม่เลือกฉัน ทำไม เหตุการณ์มันต้องเกิดแบบนี้ทำไมฉันต้องเกิดมาเจอกับเรื่องราวอะไรที่มันแย่ๆแบบนี้ด้วยอันนี้คือบางอารมณ์ที่คุณมีแบบว่า อารมณ์เหนือเหตุผลแต่บางครั้งนะคะคุณก็ใช้เหตุผลเหนืออารมณ์ก็คือแบบ strong แล้วก็มองโลกแห่งความเป็นจริงเข้าใจโลกมากว่าแบบว่า มันคือเหตุการณ์ที่ต้องเกิดคือฉันพอเข้าใจในสิ่งที่ต้องเกิดและฉันก็จะต้องยอมรับความจริงทุกอย่างฉันต้องผ่านมันไปได้นะคะคือมันทุกอย่างมันตีเข้ามาในหัวชาวธาตุลมหมดเลยทำให้ชาวธาตุลมกลายเป็น ไพ่ Four of Swords ไพ่ Four of Swords คืออะไรก็จะแบบหยุดนิ่งอยากที่จะแบบ ไม่เอาและไม่รับรู้เรื่องราวอะไรต่างๆคือแบบบางคนคิดสั้นนะช่วงเนี้ยบี้บอกเลยว่า พยายามดึงสติตัวเองแล้วก็อย่าช่วงเนี้ยคือ ถ้าลมคุณต้องระวังตัวเองอ่อนแอมากๆนะคะพยายามอย่าคิดอะไรไม่ดีกับตัวเองอะนะคะเพราะว่า คือพี่มองว่าบางคนคิดที่จะแบบอยากนอนหลับไปเลยไม่ต้องรับรู้อะไรได้ไหมรู้สึกว่าสิ่งที่เราเจอมันหนักจริงๆอะแต่คือบี้ทำงานตรงเนี้ยมาแล้วบี้ก็เจอแบบหลายเคสมากๆบี้รู้สึกว่า บี้เข้าใจ แต่มันก็ไม่ได้ถึงกับที่สุดอะนะคะมันยังมีคนหลายคนอีกมากมายถ้าหากคุณรู้สึกว่าตัวเองไร้ค่าหรืออะไรก็แล้วแต่อะบี้แนะนำว่า อยากให้คุณมองมุมกลับบ้างอยากให้คุณอย่ามองโลกในแง่ร้ายจนเกินไปแล้วก็ถ้าหากว่า คุณมีสตินะคะบางคนเนี่ยถ้านับถือศาสนาพุทธบี้แนะนำให้นั่งสวดมนต์แล้วก็สมาธิ จิตใจจะได้ผ่องใสมากขึ้นแล้วก็ไม่คิดมากนะคะไม่คิดมากนะมันแล้วแต่บางอารมณ์อะคือบางอารมณ์ชาวธาตุลมคุณก็มันลมจริงๆอะ บางอารมณ์ก็รู้สึกแบบ โอเคแบบ strong ขึ้นมาลุกขึ้นสู้แต่บางอารมณ์ก็แบบดาวนะคะ ช่วงเนี้ยคือค่อนข้างแบบ ให้คุณ take care of yourself หน่อยนะ อย่าปล่อยตัวเองให้ซึมเศร้าหรือว่าแบบ เสียใจกับอะไรนานๆนะคะเดี๋ยวบี้ขอไพ่ Romance Angel แนะนำชาวธาตุลมหน่อยค่ะขอ3ใบนะคะ กระเด้นกระดอนขึ้นมา แล้ว1ใบนะคะ Give your relationship a chance. Stay off your promise streak about your love life. Getting to know each other very soon. Worth waiting for. คือ worth waiting for พี่มองว่า ทุกอย่างสิ่งที่เขาบอกคือเหมือนแบบ ทุกอย่างมันจะผ่านไป Give your relationship a chance พี่ไม่ได้มองว่า ให้โอกาสสำหรับคนเก่าๆหรือว่าอะไรเพราะมันไม่ได้ขึ้น past life แต่พี่มองว่า give your relation a chance นะคะในณที่นี้พี่มองว่า ให้โอกาสตัวเองมากกว่าให้โอกาสตัวเองได้พิสูจน์อีกครั้งหนึ่งว่าฉันมีค่า คือณวันนี้ชาวธาตุลมคุณอาจจะรู้สึกว่า คุณไม่มีค่าหรอในสายตาคุณคนนั้นอะไรอย่างเงี้ยในช่วงเวลาที่แบบคุณจิตตกหรือว่าคุณดาวอะไรอย่างเงี้ย คุณต้องการความช่วยเหลือ ถ้าไม่ให้หมอดูมาช่วยเหลือคือบี้ไม่ได้อะไรแต่ว่าหมายถึงว่าคุณต้องการใครสักคนหนึ่งอะที่รับฟังปัญหานี้จริงๆนะคะอย่าอยู่คนเดียวมากเพราะว่าการที่อยู่คนเดียวเข้าใจบางคนต้องการผ่านปัญหาด้วยตัวเองแต่ว่าการที่เราแบบเปิดใจให้กับคนที่เราไว้ใจได้หรือว่าใครที่แบบ สามารถที่จะดึงคุณออกมาจากจุดนี้ได้มันทำให้ชีวิตของคุณแบบ มองโลกในอีกมุมหนึ่งที่มันต่างกัน บางทีคุณต้องลองเปิดตาหรือว่าเปิดใจดูว่า จริงๆปัญหาของคุณอะมันก็หนักอะบี้เข้าใจทุกคนมองว่าปัญหาของตัวเองหนักมากๆอยู่แล้วนะคะตราบใดที่ไม่ได้แบบเจอด้วยตัวเองอะไรประมาณนี้แต่ว่าอยากจะให้มองมุมอื่นบ้างมองคนอื่นบ้างว่าที่เขามีปัญหามากกว่าคุณก็มีนะคะ Give relation a chance คือบี้มองว่า work on your partnership บี้มองว่า คุณน่าจะให้โอกาสตัวเองมากกว่า ไม่น่าจะแบบให้โอกาสคนเก่าๆอาจจะถามว่าให้โอกาสคนเก่าๆได้ไหมก็ได้ แต่มันเป็นสิ่งที่control ยากบี้รู้สึกว่า ให้โอกาสตัวเองมากกว่า worth waiting for รอเวลาแบบให้โอกาสตัวเองได้พิสูจน์ว่าเรายังมีคุณค่านะคะ Let your friends help ใช่ Let your friends help มีหลาย relationship ในชีวิตของคุณนะบี้มองว่าชาวธาตุลมคือแบบเพื่อนเอ่ยอะไรเอ่ยอะที่แบบเป็นกัลยาณมิตรที่ดีขอบคุณนะคะ Financial and Career บี้มองว่า you deserve love คุณเหมาะกับการความรักแต่ว่าณวันนี้ไม่ว่าใครจะทำให้คุณรู้สึกไร้ค่าหรือด้อยค่ายังไงจริงๆแล้วแบบ มันขึ้นอยู่กับตัวคุณเองอะที่เลือกเองว่าคุณจะแบบจะยอมรับมันจริงๆหรอ เขามองว่าคุณไร้ค่า เขาไม่เห็นคุณค่าในตัวคุณ ใครจะมองอย่างนั้นก็ได้ แต่ว่าตัวคุณเองจะมองว่าตัวคุณไม่มีค่าจริงๆหรอ คุณไม่ให้โอกาสตัวเองหรอ You deserve love คุณเหมาะที่จะมีความรัก คุณเหมาะสมที่จะมีความรักอยู่แล้ว แต่แค่คนคนนั้นไม่เห็นค่าคุณเท่านั้นนะคะ Financial and career ก็คือแบบ โอเค วันนี้เราอาจจะแบบสอบตกเรื่องความรัก วันนี้เราอาจจะแบบเสียใจเรื่องความรัก แต่เรายังมีอย่างอื่นอีกตั้งมากมายในชีวิตนะคะ ไม่ว่าจะเป้าหมายเรื่องการงานการเงินอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มันก็ยังคงที่ต้องดำเนินต่อไปนะคะ เรายังมีครอบครัวนะคะ ที่อยู่เบื้องหลัง เรายังมีอะไรอีกมากมายที่ต้องทำนะคะ ในความฝันของตัวเอง อย่าละทิ้งอะไรต่างๆ ด้วยเพียงเพราะว่าความรักมันจบไป หรือว่าเพียงเพราะความเครียดในความรักก็แล้วแต่ อันนี้คือบี้พูดโดยรวมนะคะ ในสิ่งที่บี้เห็นในหน้าไพ่อะไรประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวตนของเขากันบ้างนะคะ เขาคนนั้นที่ ชาวธาตุลมดิวด้วยเนี่ย เขาเป็นยังไงและเขารู้สึกอะไรบ้างนะคะ ขอพลังงานไพ่ตัวตนของ คนคนนั้นของชาวธาตุลมหน่อยค่ะ เขาเป็นอย่างไรแล้วก็รู้สึกอย่างไรอะไรยังไงนะคะ King of Pentacles Page of Cups ค่ะ ไพ่เก้าดาบนะคะ ไพ่ Strength The Sun เมื่อกี้บี้มองว่า คุณเป็นแป๊บนึงนะบี้กำลังคิดพยายามคิดพื้นดวงก่อนว่าบี้บอกว่าอะไร บี้บอกว่าคุณอาจจะเป็นคนในความลับหรือเปล่า หรือว่ามีเรื่องคุณไปรับรู้อะไรบางอย่างที่ไม่โอเคใช่ไหม อ่านไพ่ The Sun ขึ้นมานะคะ แล้วก็ไพ่เก้าดาบ ไพ่ Strength ไพ่ Ace of Swords นะคะ ไพ่ Knight of Cups Two of Pentacles ถ้าหากว่าเขาเป็นคนเลือกเดินจากไปบี้ก็บอกเลยว่าเขาก็ไม่ได้มีความสุขขนาดนั้นแต่ว่าคือสิ่งที่บี้มองเห็นในคนคนนี้คือเขาก็แบบ move on ในชีวิตของเขาอะนะคะเขาก็ยังดำเนินชีวิตของเขาไปเรื่อยๆอะคือ ก็มีแหละคือบี้เห็นว่าสิ่งที่เขาเสียใจหรือว่า อะไรก็แล้วแต่ที่มันกระทบกับเขาในความสัมพันธ์ครั้งนี้มันก็แค่ก้าวดาบอะก้าวดาบคือแบบ คือมันก็แค่ความรู้สึกแบบไม่โอเคเท่านั้นแต่ว่าบี้มองว่าชีวิตของคนที่เป็น คู่ของคุณหรือว่าคนที่คุณดิวอยู่เขาก็ยังคงแบบ ยังดำเนินชีวิตของเขาไปปกติอะถึงแม้ว่าบางครั้งแบบ ก็เขาเป็นคนกระทำมันเนอะ มันก็ง่ายสำหรับเขาก็คือแบบถึงแม้ว่ามันจะมีเฟลมีอะไรไปบ้างแต่คือเขาก็ยังดำเนินชีวิตปกติเหมือนแบบ ก็ชีวิตเขาก็ยังเดินต่อไปอะแล้วคุณจะหยุดอยู่กับที่ทำไมใช่ปะเขาก็ยังคงเดินหน้าต่อไปทุกอย่างในชีวิตของเขาการงานการเงินอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ แม้กระทั่งความสัมพันธ์เขาก็ยังคงแบบไปเรื่อยๆของเขาอะก็ยังไม่ได้ แบบ เสียใจอะไรขนาดนั้นนะคะเดี๋ยวเรามาดูไพ่แนวโน้มในอนาคตกันบ้าง Ace of Cups ค่ะไพ่10เหรียญ3ถ้วย Justice Death บี้ว่าคุณกำลังเสียใจกับคนที่เขาแบบ ไม่มีสถานะกับคุณด้วยซ้ำ หรือว่ามันอาจจะจบกันไปแล้ว High Priestess Justice The Tower น่าจะเป็นคนที่แบบมีเจ้าของอยู่แล้ว ถามว่าอนาคตความสัมพันธ์เป็นยังไง พลังงานขึ้นว่าคุณก็ยังคงแบบยังรู้สึกดีๆกับเขาอยู่นะหรือว่ายังคงที่จะแบบ ด้วยเหตุการณ์เนี้ยที่มันเกิดขึ้นมันค่อนข้างช็อกโลกกับคุณมากแล้วคุณก็ไม่รู้ว่าคุณจะเอายังไงต่อไป ถ้าถามว่าจะ move on จากความสัมพันธ์นี้มันจะรู้สึกยังไงมันก็รู้สึกแย่แล้วก็หนักอยู่พอสมควรนะคะจริงๆมันกระทบกับใจคุณมาก แล้วภายใน episode นี้มันก็แค่ไม่กี่วันนะเนอะก็คือคุณก็ยังคงแบบ แอบมีรออยู่บ้างหรือว่ายังคงแบบหยุดนิ่งบางทีอาจจะขังตัวเองในความมืดเพราะว่าคุณไม่มั่นใจตัวเองว่าจริงๆแล้วคุณจะตัดคนคนนี้ออกจากชีวิตได้หรือเปล่าคือ คุณไม่อยากทำแบบนั้นเลยด้วยซ้ำอะจริงๆถ้ามันมีทางเลือกได้เลยประมาณนี้นะคะ บี้ไม่รู้ว่าคนคนนี้เขาจะยังแบบติดต่อคุณอยู่หรือเปล่านะคะแต่ว่าบี้บอกเลยว่าทุกสิ่งทุกอย่างถ้าหากว่าเขายังติดต่อคุณหรือว่าพูดคุยกับคุณมีโอกาสมากๆที่เขาจะแค่แบบ พูดหรือคุยเพื่อที่จะกักคุณเอาไว้อะแบบไม่ได้บี้ไม่ได้เห็นความสัมพันธ์ที่แบบคิดจะจริงจังกับคุณหรือว่าจะกลับมาเป็นอะไรกันเลยแต่ว่ามันมีแต่คำพูดดูดีอะแต่การกระทำแบบ ขอโทษนะคะการกระทำแบบ ถ้าพูดอย่างนี้มันจะแรงเกินไปบ้างบางคนอาจจะรับไม่ได้จากการกระทำแบบ หมา <laughs> คือการกระทำมันแบบมันไม่ใช่เหมือนคำพูดเลยอะการกระทำคือแบบ ทำให้คุณเสียใจตลอดหรือว่าแบบ ไม่โอเคอะไม่มีสถานะชัดเจนนู่นนี่นั่นแต่คำพูดคือสวยหรูมากมันก็แค่สิ่งที่ทำแล้วมันทำเหมือนเขารู้จุดอ่อนของคุณแล้วก็อาจจะแบบ รู้ว่าคุณอยากได้ยินอะไรแล้วก็พูดสิ่งนั้นเพื่อที่จะแบบ ทำอะไรก็ได้อะพยายามเข้ามาวนเวียนกับชีวิตของคุณอะไรประมาณนี้คือคุณอาจจะแบบย้อนแย้งกับบาร์บี้นิดนึงว่า เนี่ยถ้าหากว่าเขาแบบไม่ทักมาเนี่ยมันก็เหมือนทำให้ความหวังอะอะไรประมาณนี้คือแบบรู้ว่านิดหน่อยก็แบบเราก็มีความหวังขึ้นมาแล้วคือก็พยายามทำแบบ ง่ายๆก็คือกวนตีนนิดนึงอะแบบคือใส่ใจก็ไม่ใส่ใจป้าแต่ก็มาทำให้เรารู้สึกดีบางครั้งก็มีคำพูดดีๆเข้ามา บางครั้งก็แบบเหมือนดูใส่ใจบางครั้งก็ดูแบบอะไรแต่คือทางที่ตัวเองก็มีคนของตัวเองอยู่หรือว่าแบบ เป็นอาจจะคุณกับเขาอาจจะเป็นแฟนกันแต่ว่าแบบทำเหมือนดีทำเหมือนแบบใส่ใจทำเหมือนรักฉันแต่ว่าท้ายที่สุดเธอก็ไปแบบว่าไปแอบแซบกับคนอื่นคือมันได้หรออะไรประมาณนั้นน่ะนะคะ มาดูไพ่แนะนำกันบ้างดีกว่านะคะสำหรับชาวธาตุลม ไพ่ค่อนข้าง negative แต่ว่าบี้ก็พยายามใส่ข้อคิด positive ไปให้เพื่อนๆนะคะอย่ามองว่าบี้อ่านแต่ negative นะคะบี้ก็อ่านตามหน้าไพ่นะทุกคนเรามาดูไพ่แนะนำกันบ้างนะคะจะได้หาแสงสว่างนะคะให้กับชาว ธาตุลมนะคะ มาดูไพ่แนะนำขอไพ่แนะนำหน่อยค่ะ ไพ่แนะนำชาวธาตุลมหน่อยค่ะว่าจะยังไงบ้าง The Magician พยายามเปิดใจมันอาจจะมีใครเข้ามาแต่บี้มองว่ามันอาจจะมีใครเข้ามาใหม่เข้ามาหาคุณมาเข้ามาทำความรู้จักอะไรเงี้ยแต่ว่าชาวธาตุลมอาจจะแบบ ยังไม่พร้อมอาจจะยังรู้สึกแบบ move on จากคนเก่าไม่ได้ไม่ใช่อ่านจ๋าหรอกคือใช่เลยนะคะ The Lover มีคนเข้ามา พยายามคิดว่าถ้าเกิดเขาทำได้เราก็ต้องทำได้บ้างสิ ไพ่แนะนำเหรอ จริงๆแล้วคุณอาจจะยังรู้จักคนคนที่คุณรักอะไม่มากพอก็ได้แล้วก็พยายามแบบถ้ามีคนเข้ามาก็แกล้งเปิดใจสักนิดนึงคือไม่จำเป็นจะต้องแบบว่า คิดว่าเราต้องปิดความสัมพันธ์ครั้งนี้ไว้นะคะThe Star The Star มันคือความแบบคิดถึงมันคือความเฝ้ารอในสิ่งที่บี้เห็นคุณกำลังเฝ้ารอกับ energy เก่าๆในอดีตอยู่นะคะหรือว่ายัง move on จากคนคนไม่ได้แต่บี้บอกเลยว่า ต่อให้คุณฝืนหรือว่าดึงดันไปมันก็เป็นสถานะรักตัวเลือกอยู่ดีอะนะคะ ทำไมเราถึงแบบ ไม่อยากเป็นตัวจริงของใครสักคนหนึ่งล่ะ หรือว่าถ้าแบบว่าคนที่มีเจ้าของอยู่แล้วมันก็ยังคงแบบเป็นสามเศร้าสามเศร้าอยู่นั้น The Star มันคือการฟื้นฟูอะไม่มองว่า ลองอยู่กับตัวเอง ลองฮิลตัวเองก่อนช่วงเนี้ย อย่าเพิ่งไปคิดว่าจะเอาใครมาแทนที่เขา หรือว่าอย่าเพิ่งไปคิดแม้กระทั่งสิ่งที่ว่าตัวเขาจะตอบไหมจะรักไหมจะรู้สึกยังไงกับฉัน คือตอนเนี้ยขึ้นไพ่ The Star สองใบไม่มองว่าฮิลตัวเองก่อน หมายถึงว่า อย่าเพิ่งไปสนใจว่าใครจะคิดยังไงกับเรา เอาความรู้สึกของเราก่อนเป็นหลัก แล้วก็พยายามทำให้ตัวเองรู้สึกดีให้มากที่สุดนะคะ ก็พอแล้วอะอย่าไปแบบคาดหวังกับอะไรที่มันแบบ get to know each other waiting for ไม่มองว่ามันเป็น let your friends help เฮ้ยขึ้นแต่แบบ ขึ้นแต่สิ่งเดิมๆอะ this could be the one passion ซึ่งขึ้นแต่ไพ่เดิมๆไม่มองว่า คือตอนนี้อยากจะให้ชาวธาตุลมอะนะคะ โฟกัสที่ตัวคุณเองก่อน แล้วก็ความรู้สึกของตัวเองก่อน ถ้าไม่โอเคก็ถอยออกมาก่อนนะคะ Let your friends help ก็บอกอย่างที่บอกว่าอย่าอยู่คนเดียวนะคะ บางครั้งก็อาจจะต้องแบบปรึกษานะ อาจจะเป็นหมอดู หรือว่าอาจจะเป็นเพื่อนนะคะ คนที่สนิทคนที่แบบเราไว้ใจได้แล้วเรามั่นใจว่าเราจะได้คำตอบที่ดีกลับมา แล้วก็สามารถฮิลเราได้ อย่าอยู่ตัวเองคนเดียวแล้วก็คิดอะไรแค่คนเดียวนะคะ ก็พยายามที่จะ healing ความรู้สึกของตัวเองก็แล้วแต่นะ ใครที่มีบาดแผลหรืออะไรก็ตามนะคะ ก็พยายามที่จะอยู่กับตัวเองให้มากๆก่อน อย่าเพิ่งหาทำ <laughs> หรือว่าสรรหาอะไรเข้ามาทำให้ตัวเองเจ็บปวดใจอีกนะคะ มีมองว่าตอนช่วงเนี้ยอีกไม่กี่วันเนี่ยภายใน episode นี้ก็พักก่อนนะคะ พักก่อนหน่อยนะ โอเค บ๊ายบายค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ ไว้เจอกัน episode หน้าค่ะ บ๊ายบาย